ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ วิธีการลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะครับ คุณสมบัติ ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมนะครับ ก็มีบัตรประชาชนประจำตัวนะครับ อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จำนวนที่รับนะครับ 10 ล้านคนหรือจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะครับ เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 16 ตุลา 63 นะครับ และสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ 23 ตุลา 63 นะครับ ก็ดูครับ วิธีการเข้าร่วมโครงการและการใช้สิทธิ์สำหรับประชาชนนะครับ 1 นะครับ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่าน www.konlakhrueng.com นะครับ 2. รอรับ SMS แจ้งผลการลงทะเบียนสำเร็จนะครับ 3. ดาวน์โหลด ติดตั้งและยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังซึ่งเป็นแอปหลักในการใช้จ่ายนะครับ 4. ใช้รับสิทธิ์คนละครึ่ง 150 บาท ต่อวันทุก 6 โมงนะครับ 6 นาฬิกา 5. เติมเงินเข้า G-Wallet และใช้ในร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนะครับ 6. ใช้แอปเป๋าตังและกดสแกน QR ร้านค้าถุงเงิน 7. เสร็จสิ้นการชำระนะครับ วิธีการใช้แอปเป๋าตังนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ให้เราติดตั้งแอปนะครับ ไปที่ Play Store นะครับ หรือ Google Play นะครับ จากนั้นค้นหาคำว่าเป๋าตังนะครับ ให้เราเลือกติดตั้งนะครับ Get นะครับ ระบุเบอร์มือถือ 5 นะครับ ยืนยัน OTP นะครับ 6 หลักที่ได้รับจาก SMS ครับ ตามเบอร์ที่เรากรอกในหน้าแรกนะครับ 6. กดเลือกยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการและกดตกลงนะครับ 7. ระบุพินนะครับ เป็นตัวเลข 6 หลักนะครับ ที่เป็นรหัสที่ต้องใช้ในการทำรายการทุกครั้งนะครับ 8. ยืนยันตั้งค่ารหัสพิน 6 หลักนะครับ 9. ผูกบัญชีหรือเปิด G-Wallet ได้จากหน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับให้กดที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ ก็เลือกสำหรับประชาชนนะครับ คนละครึ่งครับหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ก็ให้ทุกคนอ่านให้ ละเอียดนะครับก็หลักๆก็จะเป็นคุณสมบัตินะครับ มีหมายเลขประจำตัว13หลัก มีอายุ18 ปีบริบูรณ์ เป็นผู้มีสัญชาติไทยนะครับ ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีแอปพลิเคชันเป๋าตังครับก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราอ่าน หมดแล้วนะครับก็ให้เรากด ติ๊กถูกนะครับ ข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอม ตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้นนะครับ จากนั้นกดยืนยันนะครับ ก็จะเข้าหน้าลงทะเบียนโครงการนะครับก็จะมีคำนำหน้าครับก็ให้เราใส่คำนำหน้า ชื่อภาษาไทยนะครับนามสกุลภาษาไทย เลขประจำตัวบัตรประชาชน13หลักนะครับ แล้วก็ รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ วันเดือนปีเกิดที่ปรากฏในบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็ มีวันเดือนปีเกิดนะครับก็ใส่ให้ ครบถ้วนนะครับถูกต้อง จากนั้นนะครับ ก็หมายเลข โทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้นะครับ เพื่อการติดต่อและยืนยัน OTP นะครับตรงนี้สำคัญนะครับก็ จากนั้นนะครับ อีเมลนะครับ ให้ระบุได้เพียง1อีเมลเท่านั้นนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นนะครับให้เรากดลงทะเบียนครับ เมื่อกดลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะถามว่ารายการที่เราลงนะครับคือวันชื่อวันเดือนปีเกิดถูกต้องหรือไม่ครับก็จะ เขาจะให้เรายืนยันอีกครั้งนะครับจากนั้นก็จะมีรหัส OTP ด้วยนะครับ เมื่อเรา ลงเสร็จแล้วนะครับก็ เขาก็จะให้ว่าเสร็จสิ้นนะครับ รอการ ตรวจนะครับ ให้เรารอ SMS นะครับภายใน7วันนะครับ แค่นี้นะครับ ชอบคลิปนี้นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย